เงินในส่วนนี้ผมขอมาเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทของผมมาจ่ายค่าน้องๆของผมมาซื้อของให้ผมมีความสุขบ้าง นี่คือเงินที่ผมควรได้ครับ และผมให้ค่าตอบแทนคุณแบบอย่างเยอะมากแล้วอะมากกว่าดาราไทยหลายๆคนด้วยจริงเปล่า และที่สำคัญผมยังให้คุณนะครับ พอดีผมมีเงินสดนะครับผมก็เลย ให้คุณบอกเอากลับไปเลยเนี่ยอ่ะอีกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่ว่าที่ว่ามันเป็น มันเป็นเนี่ยไอ้ที่ผมแบบก่อนตกลงอะนะผมก็ยังเคลียร์ชัดนะครับพี่เบลเป็นคนเคลียร์หลังบ้านให้ว่ามันมันยังมีของของที่ว่าชาลีไปตกลงไว้ว่าอาจจะแบ่งให้ก็เลยต้องให้ครับผมก็เป็นคนใจใจผมก็เอาห้าแสนเนี่ยให้เขานะครับ เขาก็เอาแหละครับตอนแรกนะครับแต่ว่าคือแล้วก็เขาจะกลับเกาหลีครั้งล่าสุดตอนนู้นนะผมพยายามยัดนะครับยัดใส่กระเป๋าเขานะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยดีนะก็ให้เงินสดคุณไปด้วยให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความชอบของผม คุณก็เอาไปแลกแล้วก็เอากลับไปที่ประเทศคุณสบายๆนะเอากลับได้รอบละสามแสนมั้งอะไรเนี่ยก็คือแบบว่าอืม คุณเอาไปใช้นะ เนี่ยครับ ทิ้งไว้ที่สตูดิโอ แล้วก็มาอ่านเจอวันนี้ครับอ๋อ คอมมิชชั่นที่ฉันได้รับจากการทำงาน ห้าแสน บาทมาเป็นเงินสดแต่ฉันก็เป็นคนเลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ที่นั่นค่ะ ฉันทำถึงขนาดนี้ ขนาดนั้นเพราะหวังว่าที่นั่นจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกฉันบอกกับทุกคนแล้วว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง อยากให้ที่นั่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกอันดับแรกเสมอค่ะ ขอบคุณ มากๆครับ เพื่อนๆ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ใครรวยไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ขอพูดเฉพาะคน คนไม่มีตังค์หรืออะไรนะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ บริษัทผมจะลองเป็นการกุศลนะครับ ห้าแสนนี้ ติดค้างคาใจผมผมไม่ได้อยากได้นะครับผมจะมาแจกภายในไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะหาวิธีแจกแบบไม่ให้มันผิดกฎจำคำไว้ผมเลยห้าแสนบาทเนี่ยผมไม่เอาครับ ไม่ประชดครับ คุณเตรียมมาร่วมสนุกอะไรกับของผมแล้วก็รับไป จริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่สนุกสนุกนะเพื่อนดี ไม่เอาหรอกถ้าต้องมาติดอะไรในชีวิตผมแบบนี้นะ จริงคนดูผมก็มีคนสบายมีคนลำบาก ผมจะบอกว่าไปช่วยที่อื่นผมก็ช่วยแต่ผมไม่ได้ออกมาพูดหรอกแต่ผมจะบอกว่าเนี่ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาวิธีเล่นอะไร แจกแจกกันไหมเผื่อคนนี้เดี๋ยวไปซื้ออะไรมาเดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวผมหาวิธีให้นะครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับพอดีผมว่างอยู่ด้วย ผมลืมอะไรหรือเปล่าวะทำไมผม อืม อืมที่ว่าเขาต่อรองอันนี้นะผมเลยต้องมีการให้ affiliate ทั้งที่จริงๆมันเป็นของผมนะ คืนกำไรแฟนคลับครับผมน้ำท่วมมีคนช่วยเยอะบ้านผมก็ช่วยกันเยอะ ขอคืนกำไรอะไรนะ เอฟ ซี ที่ดูผมโดยที่ ให้กำแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ต้องการกำลังใจใครจะเลวใครจะชั่วใครด่าผมก็มาเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์แต่ผมจัดการมาผมรับไว้ไม่ได้นะผม รู้สึกว่ามัน ไม่เครียดนะผมไม่ใช่คนนี่นะครับผมไม่สนใจเรื่องพวกนี้ด้วยผมบอกให้ ตอนเด็กๆผมจะบอกให้ว่าเงินนะซื้อผมไม่ได้หรอก ตอนผมเป็นวัยรุ่นนะผมจะบอกให้ว่าผมไม่มีตังค์นะ เงินก็ซื้อผมไม่ได้ แต่ตอนโตเนี่ยเงินซื้อผมได้ <laughs> เยอะก็ทั้งหมดแล้วสำหรับวันนี้หากไม่ได้แก้ไขตอบโต้เรื่องที่จริงเป็นไงความจริงมันเกิดขึ้นยังไงเขียนพูดว่ามีใครบางคนพยายามทำลายฉันก็หวังว่าแล้วมัน หมดยังเนี่ย ห้าหน้าที่ผมเจอมันเนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกลัวมากนะครับรู้ป่ะผมกลัวเรื่องหนึ่งมาก ผมรู้สึกผิดที่ผมออกไปพูดบางอย่างแล้วอาจจะทำให้คนที่ผมรักคนหนึ่งเขาอาจจะคิดอะไรไม่ดีคิดแบบ หรือต้องหนักใจต้องมาโดนคนถล่มผมรู้สึกผิดมากนะในใจหลายๆอย่าง ที่แบบ ผมแม่งทำไมผมไม่แบบออกมา ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องพูดแน็กไม่ต้องพูด แต่พอผมเห็นว่า มันมีอะไรอีกหลายอย่างอะที่พวกคุณ ไม่ได้รู้ไม่ได้ไม่ได้อะไร ผมรู้สึกว่าไม่ได้ผมอึดอัด ครอบครัวผมก็อึดอัด ใครจะมาไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า ต้องมาโดนถามเรื่องของน้องน้องชาย เอาเป็นว่า คำพูดของผมผิดตรงไหนนะครับ แก้ไขได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็พร้อมที่จะแก้ไขในส่วนของผมอีก ผมจะพูดเป็นลอยๆแล้วกันว่า มันเป็นเรื่องที่ผมยังไม่อยากพูดอะไรหลายๆอย่างนะตี สองถึงเช้าอะไรนั่นเนี่ย วันนี้แค่นี้พอแล้วแหละ แล้วก็ ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครอีกคนนะครับ อีกคนนึงเนี่ยที่ผมจะมีปัญหาเนี่ย ไม่เป็นไรเรื่องนี้ไว้ก่อน เจ้าของผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่า ออกมาพูดอะไรที่มันแบบ รู้ป่าวว่าคนทำคุณทำให้คนมาด่าผมเยอะแยะมากมายว่าชาลีไม่รับผิดชอบงานไม่รับผิดชอบงาน อ่าผมลืมไปกลัวไม่เคลียร์ผมยังย้ำก่อนนะว่าผมรัก ผู้หญิงคนนี้มากนะครับ ผมพูดจริงหรือพูดไม่จริงคุณลองคิดดูดีๆนะผมพูดกับคุณคำหนึ่งว่า ช่วงระหว่างก่อนที่จะกลับไปนะช่วงที่แบบ คุณหงุดหงิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะผมจะบอกว่าผมก็อดทนในหลายๆอย่างเหมือนกันคุณจำได้ไหมที่ชาลี ชาลีพูดว่าคุณรู้จักคำว่าอดทนกับสู้ๆชาลีพูดว่า now Charlie have problem นะชาลีมีปัญหา คุณอดทน สู้ๆกับผมแค่ช่วงนี้ก่อนได้ไหม ผมพูดจริงๆนะครับผมพูดแบบนี้กับเขาจริงๆนะครับ พี่หมีอยากออกข้างนอกนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้มา ออกไหมเนี่ยพี่หมีไป ออกไหม ไม่ออกก็เปิดเองนะลูก คำที่คุณ บอกว่า ไม่ต้องงานเดี๋ยวนู่นนี่ กี่เดือนก็ได้อยู่ผมบอกให้ เวลาไม่กี่วันนะครับสิ่งที่บริษัทผมเจอนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะเนื่องจากว่า ผมว่าพวกเราต้องต้องต้องมีใครช่วยผมบ้าง คุณเป็นคนส่วนร่วมที่ทำให้ให้ผมต้องต้องต้องอยู่ต้องทำหลายๆอย่างนะแต่ผมย้ำนะครับว่าผมรัก ผมรักมากๆใครจะทำเร็วทำดีกับผมแค่ไหนสุดท้ายคุณแค่มา นั่ง นั่งเกาะนั่งกอดนั่ง พูดใจเย็นๆแป๊บๆหนึ่งผมก็เป็นคนที่ดีด้วยแล้วครับ อะไรวะ ลืมเฉยเลย อืมอย่างน้อยผมจะบอกว่าผมรักนะครับผมจริงใจนะครับ แล้วก็ อ่า คุณอยากกลับเองกี่ครั้ง ผมให้คุณนับเองนะครับ วันที่งานหมด มีแต่คำพูดอย่างว่า ขอดูตารางงานขอดูตารางงานเมื่อไหร่จะมีงานเมื่อไหร่จะมีงาน หรือว่าคุณไม่ได้พูด คนแปลแปลดีๆนะครับ หรือล่ามที่แปลเขาอยากแปลให้อีกก็ได้นะครับ คุณพูดแต่ว่า ฉันจะทำอะไรคุณไม่เคยคิดถึงฉัน ผมเสียใจมากนะครับ ทีมผมทุกคนรู้หมดนะครับว่าผมตั้งใจจะทำอะไรให้เขาบ้าง ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ปุบปับหรือว่าทำได้ปุบปับนะครับ ไม่ว่าการเป็นตารางงานอะไรต่างๆหรือว่าการเป็นที่ผมจะทำช่องให้เขาแบบหลายๆอย่างมากมายนะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในในครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงได้นะครับทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมความพร้อม ต้องมีทีมเพื่อคุณทีมอะไรให้พร้อมแต่สิ่งที่ผมโดนกดดันทุกวันคือ มันไม่ได้ไม่ได้ว่างยาวอะไรด้วยนะครับจริงๆงานก็มีแหละแต่ผมรู้ว่าผมเจอปัญหาอะไรบ้างผมเลยบอกพี่ปูว่า ผมไม่ขอรับพรีเซนเตอร์แล้วครับผมไม่เอา ก่อนงานใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ที่เราต้องไปนะครับผมจะบอกว่าผม มีปัญหา บางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดกับหลายๆอย่างนะครับผมผมว่ามันยังอาจจะยังไม่ต้องถึงวันที่พูดแต่ถ้าถ้าเขายังแก้ไขอะไรแล้วอยากให้พูดผมก็จะพูดนะครับผมมีปัญหาบางอย่างจนผมรู้สึกว่า อยากให้เขา เราแยกย้ายนะครับเราเราต้องต้องต้องแยกกลับกันผมอยากให้เขากลับ เขาด้วยด้วยความที่ผมรู้สึกด้วยว่าเขาก็คงอยากกลับแล้วผมก็ไม่ได้อยากแบบว่าแต่ผมรักนะผมย้ำว่าผมรัก ก่อนที่เราจะไปงานใหญ่ของพรีเซนเตอร์อันหนึ่งนะ คือ ผมบอกว่าผมขอยกเลิกทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญผมจะบอกให้ว่า งานทุกงานนะครับ ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยนะครับ ที่เป็นงานอะไรที่ต้องจ่ายเป็นงวดนะครับ ผมเอาเงินผมจ่ายให้เขาก่อนนะครับ เรื่องนี้ผมว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์บางคนก็รู้หรือแม้แต่อ่ะคนในบริษัทผมรู้หมด พี่ปูพี่เปิ้ล รู้หมดนะครับครอบครัวผมรู้หมดนะครับปัญหานี้คือทุกคนถามว่าผมทำทำไม ผมทำทำไม ความผิดผมเองครับเนื่องจากที่ว่า เขาไม่เข้าใจการแบ่งงวดงานครับผมรู้สึกว่าแต่ไม่เป็นไรผมอยากทำงานกับผู้หญิงคนนี้ผมรัก เขาไม่เข้าใจนะครับการที่ว่าการทำงานพรีเซนเตอร์เนี่ยมันไม่ได้รับงานตุ้มเดียวนะครับมันต้องรับงานเป็นงวดงวดงวดนะครับ สิ่งที่ผมทำให้เขาสบายใจคือ เงินที่ผมได้มาจากงานพรีเซนเตอร์พี่ปูให้เขาหมดก่อนเลยครับ ให้เขาหมดก่อนเลยครับทุกงานพรีเซนเตอร์นะครับ เพื่อให้เงินมันดูแบบอ๋อให้เขาสบายใจให้เขามีความสุข จนกลับมารอบหลังอ่ะผมต้องบอกตรงๆว่า ก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่ตอนหลังอ่ะ ตอนหลังล่าสุดอ่ะผมบอกว่า พี่ปูผมไม่เอาแล้ว ผมขอให้ผมแบบ แฟร์ๆแล้วกันเพราะว่าเขาเขาเขารวยกว่าผมอ่ะ ขอให้ผมแบบได้เงินตรงที่ผมควรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทำมันมันภาวะเงินคล่องบางทีนี่มันทำให้ล่มจมได้เลยนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยเพราะว่าเราไปไปแคร์ใครอะไรบางบางอย่างเนี่ยมันทำให้ให้ชิบหายได้เลยนะครับผมบอกให้ จริงหรือเปล่าลองให้เขาอธิบายว่าจริงไหมผมว่าเขาก็รู้นะครับเรื่องนี้ ไม่ไม่ใช่พูดถึงว่าจริงไหมที่ผมพูดผมไม่ได้โกหกลองถามเขาก็ได้ ถ้าคุณยังหาว่าผมหวังผลประโยชน์อะแล้ววันที่ผมต้องต้องขอยกเลิกงานหลายๆอย่างนะครับเพราะผมไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่า เรื่องแบบผลประโยชน์เรื่องที่ว่าแบบห้ามดันใคร ห้ามสนับสนุนคนอื่นห้ามอะไรเนี่ยตอนหลังเขาก็จะมีวกวนกลับบ้างนะว่าพอเขารู้ว่ามีปัญหานี้ออกไปเขาเขาก็จับทางถูกนะว่าคนเริ่มไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าเออฉันให้คุณ อืมดันคนนี้ได้มาได้นะอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมทำคือมาอยู่ในสายตาเขานะครับ ที่ผมทำคือมาอยู่ในสายตาเขานะครับ ผมทำคือมาอยู่ในสายตาเขานะครับ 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 ไม่คิดจริงๆนะเพื่อนๆว่าจะถึงวันนี้จริงๆผมมีอัดคลิปวิดีโออะไรไว้เยอะแยะมากมายว่าผมจะไม่มีวันที่เป็นแบบนี้นะแต่สุดท้าย ผมก็มาเป็นแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรผมขอ เริ่มชีวิตใหม่ ไม่ต้องมารักผมนะครับที่สำคัญผมยังย้ำนะครับฟังความสองข้างนะฟังให้ ครบทุกข้างนะครับ ถ้ามันต้องตีก็ตีกันพอดีมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันมีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับ บริษัทนู่นนี่มากมายนะครับ คุณทำให้พวกผมดูไม่ดีผมก็ต้องปกป้องตัวผมเองนะครับผม แฟร์ๆนะครับ แล้วก็หมั่นไส้คนหลายคนด้วยที่แบบไม่ได้รู้อะไรแต่อวดฉลาดนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยที่แบบด่าผมซะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่อะไร นั่นแหละก็เป็นตอนนั้นที่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจระบบอะไรนะเรื่องว่ามันต้องเงินเป็นงวดๆอะไรแล้วก็เจ้าของพรีเซนเตอร์บางอันด้วยแหละครับไปให้เข้ามาถามว่าไปให้เตรียมมาแปลถามว่า ฉันได้เงินเท่าคุณไหม อืมผมบอกพี่ปู <laughs> ถ้ามันเท่ากันผมตายดิคือผมก็ต้องมีอะไรที่ผมต้องจ่ายเยอะคุณเข้าไลฟ์คุณไม่ได้ต้องเสียอะไรผมมีค่าเสียทีมงาน สิบยี่สิบ คนค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง ตอนหลังเขาก็เข้าใจนะครับต้องบอกว่า ย้ำนะครับว่าเขาก็มีมุมที่น่ารักนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ซื้อข้าวมาให้พูดถึงเรื่องซื้อข้าวนะเออผมจะบอกให้นะ มีล่ามคนหนึ่งที่ รู้ไหมว่า ตอนนั้นนะเขาจะออกไปว่าล่ามคนหนึ่ง จำคำผมฟังคำผมดีๆนะครับเผื่อไปแปลให้เขาฟังคุณจำได้ไหมว่าคุณจะออกไปว่าล่ามคนหนึ่ง ว่า ทำไมออกมาพูดอย่างนี้ฉันอุตส่าห์เลี้ยงข้าวคุณ ที่เกาหลีอ่ะฉันอุตส่าห์เลี้ยงข้าวคุณตั้งหมื่นกว่าบาท ผมบอกเฮ้ยอันนี้คุณห้ามออกไปพูดเด็ดขาดนะ ถ้าคุณออกไปพูดเนี่ย คุณเกลียดคนเกลียดคุณได้นะ รู้เปล่าใครออกไปรับจบ ผมเนี่ยออกไปนั่งแบบโอ้ โอ้ ออกไปรับจบ แล้วคุณรู้ไหมนะว่าเขาด่าพวกคุณว่าอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรลับหลังกับพวกคุณบ้าง คุณล่ามคุณรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรกับคุณบ้างบริษัทเรามีปัญหากับกับคุณกามินบอกว่า อ่ะขอโทษพูดชื่อนะก็สวยก็สวยวันนี้คุณพูดว่า ผม พูดว่า ไม่ควร คุณว่านู่นว่านี่ สุดท้ายคุณออกไปเจอกันไม่บอกบริษัทผม คุณออกไปเจอกัน ไม่บอกทีมงานผมอ้าวคุณเพิ่ง ว่ากันว่านู่นว่านี่อ้าวคุณไป ไปเจอกันเฉยเลยแถวเนี้ยโดยที่ไม่บอกผมแล้วก็ ไม่รู้มีอะไรบ้าง อืม เอาเป็นว่าผมยังเก็บอะไรไว้หลายอย่างนะเผื่อ เผื่อไว้วันข้างหน้าแล้วกันก็ ไม่ได้ต้องการให้ ให้มันเป็น อะไรที่แต่ผมบอกว่า มันไม่รู้จริงไงผมไม่อยากโกหกพวกคุณไม่อยากอะไรถ้าแบบ รู้ไหมเขามีข้อตกลงอะไรให้ผม มาถึงขนาดนี้นะเอาเรื่องที่มันยังไม่สุดแต่ว่าข้อตกลงหลายๆอย่างที่มีให้ผม คุณรู้ไหมว่าวันที่ผมยกเลิกงานเพราะว่าผม มีปัญหาอะไรกันบางสิ่งเนี่ย ผมบอกพี่ปูเลยนะครับผมมีแชทมีทุกอย่างนะครับว่าผมขอยกเลิกงานนะครับพรีเซนเตอร์หลายตัวก็รู้นะครับ ว่าผมขอ ยกเลิกงานผมไม่ได้เงินค่าตัวไม่เท่าไหร่ผมพร้อมที่จะเสียค่าปรับของผมด้วย พร้อมที่จะหาเงินมาเสียค่าปรับของผมด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันมีโจทย์จากคนคนหนึ่งพูดว่า อืม ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันสิก็ แค่ มาทำงานด้วยกัน ให้จบจบสัญญาผมบอกว่าผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วผมไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำสอง รู้ป่าวว่าวันนั้นคนอยู่ที่บริษัทเป็นยี่สิบคนอยู่ด้วยกันอยู่กันถึงเก้าโมงเช้าอ่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน เตียที่ก็ช่วยคุยนะป้าแตงป้าติ้ง พี่ปูพี่เปิ้ลกิฟพี่ซันทีมงานผมทุกคน พี่ก้านักเก๋ทุกคนเนี่ยลากทุกคนมาซวยหมดอะ ประชุมกันตอนนี้แต่พอดีวันนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องผมรับไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ใจมากผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะผมบอกว่า ผมไม่ขอเสียค่าปรับคนเดียวครับ คุณรู้ป่ะผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะไปจากผมนะกำลังจะไปแบบ จะไปแบบจะไปแล้วอะ แค่พอคุยให้ให้ล่ามแปลให้นะว่า อ่าอาจต้องมีเสีย เสียค่าปรับ ด้วยร่วมกันแล้วกันเพราะว่าชาลีนี่ก็บรรลัยแล้วเพราะว่าค่านู้นค่านี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ คุณรู้ไหม นั่นอะ ใครที่มาพูดกับผมว่า ชาลีใจเย็นๆใจเย็นๆเราแค่ไปทำงานกันเฉยๆได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องบอกคนผมบอกว่าเฮ้ยชีวิตเราอะถ้าเราไม่ไลฟ์เราไลฟ์แค่สามวันไม่มีกันเนี่ยมันก็แปลกแล้ว ถ้าไม่ได้ไม่รักกันจริงหรือหลายๆอย่างหรือมีช่วงเวลาที่ย้ำนะครับมีช่วงเวลาที่รักกันจริงมีช่วงเวลาที่อยากไปทำอะไรอยากไปทำธุรกิจหรืออยากไปทำอะไร เราต้องต้องใจกล้าที่จะยอมรับผิดชอบ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่วันที่คุณรู้ว่า ต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำคืออะไร ผมนั่งข้างนอกจนเก้าโมงเช้าอ่ะ คุณมาโอ้ขอร้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆผมบอกผมทำไม่ได้ถ้าให้ผมมาหลอกคนหลอกพวกคุณเนี่ยผมไม่ทำถ้าคุณรักผมจริงๆเมื่อไหร่อ่ะค่อยค่อยค่อยว่ากันใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นๆวันนั้นจริงๆผมนึกว่าว่าเราจะได้แยกย้ายกันแล้วแหละ นั่นนะครับ ผมมานั่งอยู่ข้างนอกนะครับเขาอยู่ข้างในนี้นะครับแล้วก็ คุณ พี่สาวผมนะครับแล้วก็ พี่ปู พี่เบลนะครับขอโทษนะครับที่พูด พากันนั่งเข้ามาโอ้นั่งนั่งกิน นั่งนู่นกัน ก็เลยทำให้ ผมก็แบบผมยังมีคำพูดหรือมีแชทที่ยังพิมพ์อยู่เลยนะว่า นี่ผมต้อง ทำงานกับคนที่ ยอมทำต่อแค่เพราะว่ากลัวเสียค่าปรับเหรอ แต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใจอ่อนครับ เขานั่งกับผมแค่วันเดียวนะครับบอกรักผมพิมพ์มาว่ารักผมอะไรเงี้ยผมก็รักนะครับ ทำไมผมถึงกล้าเอ่ยชื่อพวกคุณเพราะว่าพวกคุณน่ะทำให้ มันยาวมาถึงวันนี้ พวกคุณต้องมีส่วนรับผิดชอบกับจิตใจผมกับความรู้สึกที่ผมทุ่มเทและรักจริงๆแล้วก็ยังยังอยู่ทุกวันเพราะแบบรักจริง อืม ขอโทษนะครับที่พูดมาล่างยาวแล้วก็ ไม่มีความแมน ไม่ใช่เพราะการที่พ่อแม่ผมเลี้ยงดูมาไม่ดีนะครับนี่เป็นนิสัยส่วนตัวผมเองนะครับที่ผมออกมาพูดในสิ่งที่ ไม่แมน แต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ เขายังมีมุมที่น่ารักนะครับมุมที่เทคแคร์กันน่ารักผมเชื่อว่ามันคงแสดงไม่ได้หรอกมุมที่อยู่กันและมีความสุข ในบางช่วงบางช่วงเวลาแต่ผมมีความสุขตลอดเวลานะครับ ผมมีความสุขนะครับที่ได้อยู่ผมไม่ได้แสดงนะครับ ผม รัก แม่ผมรักครอบครัวผมรัก เขาก็รักผมแหละครับ อ่าอีกเรื่องหนึ่ง จะได้เผื่อเคลียร์หลายๆเรื่องหน่อย จะกลับเกาหลีครั้งก่อนนี้นะครับผมทำไมผมไม่กลับหรอกครับเพราะว่า เหตุนี้เกิดที่ร้านอาหารนะครับผม ผมก็พยายามต้องบอกว่าตั้งแต่ผมไลฟ์ไลฟ์กับเขามาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ผมก็สงสัยนะผมก็อยากเจอแม่เขาอยากเจออะไรแต่ทำไมผมไม่เห็นเคยได้แต่ก่อนไม่เคยเห็นได้เห็นพี่ชายหรือแม่เขาเลย แปลกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าแต่ก่อนอะหรือว่าเห็นแค่ครั้งเดียวที่สนามบินเลยยัง